อ่ะครับ ก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทำไมเกม PC สมัยนี้มันกินสเปคจังเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ช่วงปี 2020 เป็นต้นมา ผมรู้สึกว่าวงการเกมและอุตสาหกรรมเกมมันพัฒนาไปเร็วมาก ตั้งแต่เรื่องของ Engine ที่ใช้ทำเกม รวมถึงงบประมาณในการสร้างเกมที่สูงลิ่ว ซึ่งบางเกมก็ทำไปได้ตามเป้า และทางตรงกันข้าม บางเกมก็ขาดทุนจนเจ๊งยับก็มี พอมองไปถึงเกมจากฝั่ง PC ก็มีเรื่องราวของสเปคคอมมาเกี่ยว แต่ผมเริ่มสังเกตว่าช่วงหลังมานี้เกมใหญ่ Triple A ของ PC เกมดูกินสเปค และขายกราฟิกเอามากๆ คลิปนี้เลยจะมาพูดถึงกันว่าเกมไหนบ้างที่กินสเปคบน PC พูดแค่เรื่อง performance อย่างเดียว แล้วก็การวิเคราะห์ช่วงท้ายคลิปครับ เกมแรกครับกับเกมที่มีชื่อว่า Cyberpunk 2077 เกมแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 1 Open World พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย CD Projekt Red วางขายเมื่อปี 2020 เกมใช้ Red Engine 4 ในการสร้าง ตอนที่เกมนี้ออกใหม่ๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าประสิทธิภาพเกมพังมากครับ ภาพเป็นดินน้ำมัน โหลดฉากไม่ทัน frame rate ตกยับ ตก map บ้างก็มีเอาเป็นว่าเล่นแทบไม่ได้ครับ รีวิวของเกมก็โดนด่ายับเลยจนทำให้ทีมพัฒนาต้องรีบทำ patch มาแก้กันอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงช่วงนั้นทาง CD Projekt Red ถูกฟ้องร้องแบบกลุ่ม ในกรณีที่ทำการตลาดแบบเกินจริง และสินค้าไม่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค และหลอกลวงนักลงทุน จนถึงขั้นต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนมากถึง 1.85 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 60 ล้านบาทไทย จนมาถึงช่วงปี 2022 ได้มีซีรีส์จาก Netflix ชื่อว่า Cyberpunk 2077 Edge Runner ซึ่งในเวลานั้นตัวซีรีส์อนิเมะก็ทำออกมาได้ดีมาก รวมไปถึงอัปเดตตัวเกม ที่ก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ และได้เอาอัปเดต Edge Runner ใส่เข้าไปในเกมด้วย สร้างกระแสให้กับเกมได้เป็นอย่างดี จนถึงปี 2023 ที่มีการปล่อย DLC ชื่อว่า Phantom Liberty ที่เป็นส่วนเสริมที่เพิ่มเนื้อเรื่องของเกมให้สมบูรณ์ และกลายเป็นเกมที่มีคนรักและชื่นชอบในที่สุดครับ นี่คือเกมที่กราฟชีวิตเป็นแบบต้นร้ายปลายดี และก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับ CD Projekt Red ว่าทำเกมให้พร้อมก่อนวางขาย ไม่งั้นโดนด่า ถ้าใครสนใจก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ เกมที่ 2 ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Star Wars Jedi Survivor เกมแอคชั่น Open World ผสม Souls-like พัฒนาโดย Respawn Entertainment จัดจำหน่ายโดย EA วางขายเมื่อปี 2023 เกมใช้ Unreal Engine 4 ในการสร้าง ตอนที่เกมออกเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันดีนะครับ แต่มาตกม้าตายในเรื่องของ Performance ตั้งแต่frame rate ร่วงโหลดฉากไม่ทัน แต่ด้วยความที่เป็นเกม Souls-like เฟรมร่วงทีมีผลกับการเล่นเอามากๆ ปัญหาบั๊กต่างๆ ที่ยังไม่แก้รวมไปถึง Quality of Life ที่เกมไม่เคยแก้เลยอย่างเช่นเวลาเกมเด้ง อาจต้องเริ่มเกมจากจุดทำสมาธิไม่มีauto save ถ้าเล่นไปไกลแล้วไม่ได้กลับมาทำสมาธิ บอกเลยว่าซวย ขนาดไฟล์ 155 กิกก็เข้าใจได้เพราะโลกของเกมมันกว้าง แต่ก็กินสเปคหนักจริงๆ เพราะเท่าที่ทราบเกมกินทั้ง CPU และการ์ดจอเลย คนที่คอมไม่แรงนี้เล่นเกมนี้ลำบากมากครับ นี่คือหนึ่งเกมของ EA ที่ดีแต่กินสเปคหนัก และเป็นเกม Star Wars เกมสุดท้าย ที่สัญญาลิขสิทธิ์อยู่กับ EA ถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าคอมต้องแรงระดับหนึ่งและซื้อตอนลดราคาจะคุ้มที่สุดครับ เกมที่ 3 ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Starfield เกม Action RPG Sci-Fi Open World พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Bethesda วางขายเมื่อปี 2023 เกมใช้ Creation Engine 2 ในการสร้าง ตอนที่เกมนี้ออกใหม่ๆ ก็เป็นปัญหาเดิมของเกม Bethesda ก็คือเกมมันมีบั๊กและเกมกินสเปค แต่เกมนี้ดันกินสเปคเกินเหตุ เอาจนคอมเล่นไม่ได้เลย ผมขอไม่พูดถึงเรื่องของเนื้อเรื่องการนำเสนอและ gameplay เพราะอันนั้นก็ถือว่ากลางๆตามสไตล์ของ Bethesda รวมไปถึงเกมได้ปล่อย DLC ชื่อว่า Shattered Space ในปี 2024 แต่นั่นก็ทำให้เกมมีปัญหาหนักกว่าเดิม และปัญหาเรื่องอัปเดตตัวเกมที่มีความล่าช้าทำให้ผู้เล่นเกิดความไม่พอใจ และต้องการให้ค่ายเกมทำเกมออกมาให้ดีกว่านี้ เป็นอีกหนึ่งเกมของ Bethesda ที่ไปไม่สุดสักทาง แถมเกมกินสเปค จนไม่ได้เชื้อเชิญให้ผู้เล่นเข้ามาสัมผัส และกระแสของเกมก็หายไปค่อนข้างไว เพราะคนพูดถึงกันน้อย ถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับ คอมอาจต้องแรงระดับหนึ่ง และซื้อตอนลดราคาจะคุ้มที่สุดครับ เกมที่ 4 ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Dragon's Dogma 2 เกม Action RPG พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Capcom วางขายเมื่อปี 2024 เกมใช้ RE Engine ในการสร้าง ตั้งแต่วันที่เกมวางขาย ผมบอกได้เลยว่ากระแสเกมลงกับเกมนี้เยอะมาก และดราม่าก็ลงหนักด้วยเช่นกันในเรื่องของ performance เพราะได้ยินมาว่านี่เป็นเกมกินสเปค กิน CPU และกินการ์ดจอมาก ถึงขั้นว่าการ์ดจอพังเพราะเกมนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เอาเป็นว่าคอมการ์ดจอแรงๆ ยังได้ไม่ถึง 60 เฟรมด้วยซ้ำไป ซึ่งถือว่าเกมกินสเปคมาก ยิ่งฉากที่อยู่ในเมือง NPC เยอะๆ นี่ก็ทำให้เกมกระตุก เพราะ render ฉากไม่ไหว NPC ก็ดันมีความคิดความอ่าน มี AI ติดตัวกันทุกคน แต่ก็มีข่าวในตอนนั้นว่าต้องฆ่า NPC เพื่อให้เกมลื่นขึ้นด้วย นี่เป็นหนึ่งในเกมที่ทำให้แฟนเกมของ Capcom เสียงแตก เพราะการมาของ RE Engine เวอร์ชันอัปเกรดที่ยังไม่ดีพอ และราคาเกมที่สูง จนบางทีก็คิดว่าเกมมันแพงไปหน่อย เพราะเกมเต็มขายที่ 2,459 บาทไทย ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ผมแนะนำตอนลดราคาครับ และคอมต้องแรงระดับหนึ่งถึงจะเล่นเกมนี้ได้ครับ เกมที่ 5 ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Stalker 2 Heart of Chernobyl เกมยิงแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 1 Open World พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย GSC Game World วางขายช่วงปลายปี 2024 เกมใช้ Unreal Engine 5 ในการสร้าง เรารอเกมนี้มานานกว่า 10 ปี ตั้งแต่มีการเปิดตัวครั้งแรก เจอปัญหาในการสร้างมามากมาย รวมถึงปัญหาสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนทำให้ทีมพัฒนาต้องย้ายที่ทำงานไปประเทศอื่น จนถึงวันที่เกมวางขายก็ต้องยอมรับว่าเกมยังเจอปัญหาหลายอย่าง ทั้งเรื่องของบั๊กที่ทำให้ quest ไปต่อไม่ได้ ปัญหา frame rate ร่วงที่ต้องออกเข้าเกมใหม่ถึงจะหาย และปัญหายิบย่อยมากมาย ผมเข้าใจที่ GSC Game World มีความตั้งใจจะมุ่งมั่นแน่วแน่ ที่อยากให้เกม Stalker 2 ได้เข้าถึงผู้เล่นให้มากที่สุด แต่ทีมงานก็ยืนยันแล้วว่าจะออกอัปเดตเกมเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ จริงๆ ถ้าใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่ารอให้เกมอัปเดตให้ดีกว่านี้ แล้วค่อยซื้อก็ไม่เสียหายครับ ถ้าจะให้วิเคราะห์ถึงปัญหาเกมกินสเปค ผมจะแบ่งได้ 3 ข้อหลักๆนะครับ ก็คือ 1 ครับคือเรื่อง Engine ที่ใช้ทำเกมครับ คือเกมที่มัน A ช่วงหลังๆเนี่ยจะสร้างโดย Engine เกมที่โฟกัสไปที่เรื่องกราฟิกเป็นหลักทั้ง Unreal Engine 5 RE Engine Frostbite 3 จะเห็นว่าภาพเกมสวยขึ้น มีความคมชัดมากขึ้น แต่ต้องแลกกับเกมมันกินสเปคมากขึ้น และกินพื้นที่มากขึ้นตามไปด้วย แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ Engine บางตัว เวลาสร้างเกมบางแนวบางประเภท อาจทำให้ประสิทธิภาพมันแย่ลง อย่างเช่น Anthem ที่ใช้ Frostbite 3 ที่ทาง BioWare ยอมรับว่าไม่มีความรู้เรื่อง Engine ตัวนี้ และถูกทาง EA บังคับว่าต้องทำเกมแบบนี้ใช้ Engine นี้โดยที่ไม่บอกล่วงหน้า หรืออย่าง Forspoken ที่ใช้ Luminous Engine ก็ใช้ทำเกมแล้วเกิดปัญหาว่าเกมกินสเปค และโลกของเกมมันว่างเปล่า ไร้ชีวิตชีวา เรื่องของ Engine เกมมันเลยเป็นเหมือนดาบสองคม ที่เกมภาพสวยทันสมัย แต่ต้องแลกกับข้อเสียหลายอย่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนเล่นเกมจะรับได้ไหม บางคนก็ชอบภาพสวย บางคนก็ชอบ gameplay บางคนก็เล่นเกมเรื่อยๆ ไม่คิดอะไรมากก็มี เผลอๆ Engine เกมเนี่ยอาจมีอะไรที่เราไม่รู้อีกก็ได้เช่นกัน ข้อ 2 ครับทีมพัฒนาไม่สามารถ Optimize เกมได้ดีพอคำว่า Optimize หรือการปรับแต่งให้เข้ากับการเล่นบน PC นี่เป็นศาสตร์วิชาที่นักพัฒนาเกมต้องทำต้องเรียนรู้ เพื่อจะทำเกมออกมาให้ดีที่สุด แต่ก็อาจด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งงบประมาณตัวบุคคล เลยทำให้เกมยังมีความไม่สมบูรณ์พร้อมที่จะวางขายทำให้เราได้เห็นเกมที่มีสภาพเหมือนเกมไม่เสร็จ ตั้งแต่เกมมีบั๊กโหลดฉากไม่ทัน เกมกินทรัพยากรเกินความจำเป็น Quality of Life ที่ขาดหายไป อีกทั้งเหมือนเกมสมัยนี้ขายเพื่อเอากำไร และยัดเยียดเรื่องการเมืองมากกว่ามอบความสุขให้กับผู้เล่น มันก็เลยเจอปัญหาเกมพังเกมเจ๊ง ซึ่งที่ผ่านมาเราพบเห็นได้บ่อยในหลาย ๆ เกมครับ และข้อ 3 ครับ ทีมพัฒนาโดนเร่งงานเลยไม่สามารถ Optimize เกมได้ทันเวลา อันนี้ก็จะไปโยงกับข้อ 2 ครับ บางที กรอบเวลาที่ผู้จัดจำหน่ายตั้งไว้เนี่ยว่าต้องทำเกมให้เสร็จภายในวันนั้นวันนี้ทำให้การสร้างเกมบางทีมันเลยเป็นการทำงานแบบ crunch คือการทำงานแบบทั้งวันทั้งคืน ซึ่งมันก็เคยมีเคสแบบว่าทำงานล่วงเวลาแต่ไม่ได้เงินเพิ่ม จนเกิดเป็นดราม่าก็เคยมีมาแล้ว มันก็เลยเป็นเหตุผลที่บางเกมวางขายทั้งที่เกมยังไม่เสร็จสมบูรณ์และทำให้ผู้เล่นต้องรีวิวถล่มแต่ก็มีบ่อยครั้งที่เกมทำไม่เสร็จจนต้องเลื่อนวันวางขายออกไป ซึ่งเรื่องเกมเลื่อนวันขายเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทำให้แฟนเกมไม่พอใจเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าเพื่อทำให้เกมสมบูรณ์หลายคนก็รับได้เช่นกัน ตัวผมก็ด้วยนะฮะ สรุปแล้วการที่เกมกินสเปคเนี่ยสร้างความปวดหัวให้กับผู้เล่นเป็นอย่างมาก คนคอมไม่แรงก็เล่นไม่ได้ คนคอมแรงก็เล่นได้ไม่ลื่นกว่าที่ควรจะเป็น และอีกเรื่องที่เป็นปัญหาคือราคาเกมสวนทางกับคุณภาพที่ได้ ผมว่าอันนี้น่าปวดหัวเหมือนกัน ค่ายเกมจะหิวเงินไปไหน เข้าใจว่าต้นทุนการพัฒนาเกมที่เริ่มเยอะ ปัจจัยแวดล้อมก็มีมาก และการทำแบบนี้มันทำให้ศรัทธาของแฟนเกมมันหายไปด้วย แถมเกมเหมือนล่อให้ผู้เล่นต้องซื้อการ์ดจอใหม่ๆ หรือว่าซื้อคอมใหม่ๆแรงๆเพื่อมาเล่นเกม บางทีก็แอบเกินความจำเป็นไปอีก ก็ต้องลองดูกันต่อไปครับว่าเรื่องเกมกินสเปค สุดท้ายมันจะจบที่ตรงไหน และผมขอถามทุกคนว่ากราฟิกเกมก้าวหน้าแต่คุณภาพเกมลดลง คุณจะยังซื้อเกมนั้นอยู่ไหม ก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ